เฮียหน่อยค่ะกับกระแสเมื่อวานไปออกรายการโหนกระแสเป็นยังไงบ้าง
ครับ
feedback
เอ่อตื่นเต้นครับ แล้วก็เอ่อกระแสดีครับ
เออ
เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยหมอลำมาขนาดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยฮะเป็นเรื่องดี
เออ
เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าโหนกระแสเป็นรายการอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนาะ
อืม
เออ
ในเรื่องของข่าวเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ
เออกับการออกไปนั่งรายการรวมๆกัน
ครับ
feel มันเป็นยังไงบ้างเฮียหน่อยมันเหมือนแบบเวลาเราอยู่ในรายการของเราไหมที่แบบเราดูอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะโดนคำถามอะไร เราไม่รู้ว่าพี่หนุ่มเขาอยากรู้อะไรฮะมันก็เลยต้องตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าบางทีทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือพี่ทั้งทั้งทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นเนาะเขามีความรู้ดีอยู่แล้วล่ะ
เออ เออ
อืม
แต่บางทีด้วยคำถามนะตอนนั้นหรือใดๆเนี้ยก็อาจจะแบบตอบได้แบบไม่เคลียร์หรือว่าอาจจะเอ่อเกรงกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เอออันนี้เฮียหน่อยได้ทราบถึง
ครับ
feedback หลังจากออกรายการบ้างไหมเพราะว่า feedback มันจะไปตกอยู่ที่พี่หนุ่มกรรชัยเกือบทั้งหมดเลย
ก็ก็ก็มีตกไปที่พี่หนุ่มบ้างว่าเหมือนแบบ
เหรอครับ
เออ
บางคนมองว่าพี่หนุ่มทำกัน
ไม่ได้ทำการบ้าน
กันบ้านน้อยจังเหมือนดูไม่ค่อยรู้เรื่องหมอลำน่าจะทำมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก
เออ
โอ้มีมีมีกระแสนี้ด้วยเหรอครับ
ยังไง
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าถามผมเหรอ
อืม
ถ้าทำการบ้านตอนที่เข้าไปนั่งปุ๊บผมนั่งติดพี่หนุ่มเนาะ
อ่ะ
ก็เห็นพี่หนุ่มทำการบ้านนะ
อืม
นั่งเช็คอยู่ว่าอะไรอะไรยังไง ถ้ามองในมุม เดี๋ยวก่อนนะผมคิดก่อน ถ้ามองในมุมที่บอกว่าไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหมอลำ
ไม่ค่อยเออ
ผมว่าอันนี้ถูก
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนคนไม่รู้ไง
เออ
อันนี้ผมพูดได้เพราะว่าผมว่าเป็นคนไม่รู้เหมือนกันมาก่อน
อืม
ดังนั้นถ้าถ้าเกิดพี่หนุ่มรู้ทุกเรื่องอ่ะ มันก็เป็นตัวแทนคนไม่รู้ยากอยู่นะเพราะฉะนั้นคำถามเอ่อคำบางคำมันเป็นคำเฉพาะเนาะ
อืม อืม
ของรายการไอ้ของหมอลำอ่ะ
อืม อืม
มันนั้นถ้าเกิดพี่หนุ่มยิ่งไม่รู้แล้วถามถามย้ำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่านั่นแหละคือสิ่งที่มันทำให้คนที่ดูอ่ะเข้าใจ
อืม
สมมุติถ้าเกิดมันไหลลื่นเนาะ
เออ
มีมีตรงไหนครับประเด็นไหนที่เขาบอกว่ามันมีปัญหาครับ
อย่างแบบห้านอ่
ห้านหลังห้าน
อ๋ออ่า
า
อะไร
เนี่ย
ห้านอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอ่า
ไอ้ห้านเนี่ยอย่าว่าแต่พี่หนุ่มเลยผมไปอยู่มาสองปีกว่าจะรู้ตั้งนาน
อ่า เออ เออ
แล้วแล้วลองคิดดูเนาะสมมติถ้าเกิดสัมภาษณ์ไปแล้วเอ่อตอนนั้นพ่อโจน่าจะพูดเนาะว่ามาหลังห้านใช่ไหมฮะ
เออ อ่า
แล้วพี่หนุ่มอ๋อโอเคมาหลังห้านแล้วไงต่อครับตึ๊ด
อ่า
เออ
ตึ๊ดแล้วไอ้คนที่ไม่รู้ที่เป็นหมอลำภาคอื่นที่ไอ้คนภาคอื่นที่เขาไม่รู้ครับ
อ่าอ่า
แล้วห้านคืออะไรอ่ะ
อ่า
แต่อันเนี้ยพี่หนุ่มเป็นตัวแทนเลย
อ่า
อืม
อะไรนะอะไรนะ
อ่าอ่า
อ่า
แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าห้านกลายเป็นรู้แล้วว่าคือถูกไหมฮะผมว่าอันเนี้ยถูกต้อง
อ่าอ่า อ่า แล้วก็อย่างครับแบบหอยกอดภูยอดรวยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เนี่ยก็เหมือนเหมือนถ้าเกิดมาถามเราภาษาใต้ตอนนี้บางคำที่เราไม่รู้แล้ว
เออ เออ
พิธีกรย้ำให้เรา
เออ
เราจะได้เข้าใจไงพอเข้าใจปุ๊บมันจะมีเสน่ห์
เออ
พอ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 คนเริ่มเข้าใจปุ๊บอะเวลาไปดูไปเจออย่างเงี้ยมันจะอยากมันจะมันจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นอะแต่ถ้าเกิดมันไม่รู้เหมือนเราไม่รู้ภาษาแล้วไปไปดูเราก็จะไม่ค่อยอยากฟังนะ
เออ
ถ้าถามผมนะผมว่าส่วนนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เอ่อคนที่ไม่รู้อะเพราะอะไรรู้ไหมถึงพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมทำรายการหรืออะไรเงี้ยผมทำในมุมของคนไม่รู้
เออ เออ อืม
ให้คนไม่รู้ได้รู้จักไงเพราะฉะนั้นผมว่าพี่หนุ่มอ่ะทำหน้าที่ได้ถูกต้องนะ
อืม อืม
ถ้าในมุมของการที่จะเอาหมอลำมาให้คนอื่นไม่รู้จักได้รู้จักอ่ะ
เออ เออ อย่างคำว่าแบบหอยกอดปูยอดรวยมันค่อนข้างที่จะพูดยากจังอ่าแล้วแล้วอย่างคำว่าหอยอย่างเงี้ยคนก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอย่างเงี้ยเฮีย
เออ มันเฉพาะใช่ หอยหอยก็คือมาจากคำว่าลอย
เออ
ลอยกอด
เออ
ภูยอดภูยอดรวยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจังหวัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในจังหวัดของน้องบิว
เออสถานที่เออ เออ
ครับมันเลยกลายเป็นที่มาของเพลงของน้องบิวน้องบิวที่เป็นกระแสตอนนี้
ก็ ก็คือเฮียมองว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มันมันมันไม่ใช่เรื่องผิด
คือคือเวลามันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างที่เป็นประเด็นเนาะถ้าคนที่รู้จริงรู้ดีอ่ะก็จะมองว่าเอ้ยคำว่ารู้จริงรู้จริงแล้วกันเนาะรู้จริงก็จะมองว่าเอ้ยทำไมไม่รู้เลยอะไรเงี้ยฮะมันเป็นธรรมชาติครับแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ถ้าเกิดคนที่เขาไม่รู้แล้วมีคนเป็นตัวแทนเข้ามาถามอ่ะเหมือนนึกภาพเลย
อ่า
เออ
เคยเคยเรียนหนังสือไหมแล้วที่แบบอาจารย์บอกว่าไม่เข้าใจให้ถามแต่มีคนไม่กล้า
อ่า อ่า
แต่จริงๆฉันก็ไม่รู้ในคำนี้แปลว่าอะไรแต่ไม่กล้ายกแล้วมีคนหนึ่งยกให้อ่ะ
อ่า
เออ
เราก็รู้ด้วยไหมอ่ะ
อ่
เออ
มันแค่นั้นเองนะเออมันมันอยู่ที่ว่าเราจะเสพเสพเพื่ออะไร
า
มุมไหน
มากกว่าใช่
เออ
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะเสพในมุมว่าต้องรู้จริงรู้ลึกเงี้ยอันนั้นคือวิชาการ
อ่า
ก็อันนั้นน่าถ้าเกิดไปอยู่เป็นเวทีวิชาการแล้วพี่หนุ่มไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ยเอออันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือเราก็มองว่า
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องมุมบันเทิง
เราก็มองว่าถ้าพี่หนุ่มรู้พี่หนุ่มเข้าใจมันก็เหมือนคนรู้กับคนรู้มานั่งคุยกันซึ่ง่คนที่ไม่รู้
ครับ ใช
มันอาจจะไม่สนุก
ก็จะไม่เข้าใจมันก็จะไม่สนุก
ถูก เคยเคยฟังคนพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเราแล้วก็คุยสองคนรู้เรื่องไหมแล้วไอ้คนนั่งฟังก็แบบหัวเราะแห้งๆอ่ะ
เออเออ เออเออ
นั่นแหละ feel นั้นเลยเพราะตอนที่เฮียก็ไปในหมอลำครั้งแรกอ่ะ feel นั้นเลยเฮียหมอลำต้องมีลำเรื่องนะ
เออ เออ เออ
ลำเรื่องอะไรวะตกลงแล้วมาถามเราอีกเฮียเพลงนี้เอาเกินไหม
อ่ะ อืม
เกินอะไรอะแป้งเกินคืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมพอ
อ่า
เออ
เราไม่รู้อ่ะมันไม่สนุกแต่ทีเนี้ยพอมีคนไม่รู้เหมือนเราแล้วกล้าถามให้เราอ่ะมันก็ทำให้เราได้คำตอบ
อืม
อันนี้มุมผมนะ
อืม
ผิดถูกไม่รู้
อ่า
เออ
อ่า
ครับ
เออ
อ่าเฮียไหนๆก็เจอกันแล้ว
ครับ
อัปเดตแล้วแหละแต่อยากรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องสถานที่ของน้องอุ๋งอิงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหม
อ๋อตอนนี้นะครับเอ่อสถานที่เนี่ยไฟมากอยากได้ทันเดอร์โดมมาก
คือยังไงก็ยังยืนยันว่ายังจะสู้ตรงนี้
อยากอยาก อยากได้ยังสู้อยู่เอาให้สุดสุดความสามารถก่อนแต่ถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าเรื่องทีมงานไม่ต้องกลัวฮะระดับประเทศแน่นอน
อ๋อ อ่าตอนนี้ scope งานระวางไปถึงไหนแล้วคะเฮีย
ประกอบงานตอนนี้คือเอ่อให้ทางทีมงานของเอ่อของเรานะในการที่จะดูว่าน้องต้องทำอะไรบ้างแล้วก็คิดคอนเซปต์ออกมาให้มันให้มันชัดให้อย่างที่บอกเลยว่าคนที่จะได้คือแฟนคลับกับน้องเพราะงานนี้มันเป็นงาน
อ่า
meeting ของน้อง
อืม
เอาแบบให้เขาได้แบบ
อ่า
อิ่มสุดๆนะครับ
อ่ากับ
ครับ
ตอนนี้ เห็นตอนนี้ต้องจองจองหาคิวของ Thunder Dome ไปหรือยังคะเฮียเพราะว่าเด็กต้องเช็คคิวเพราะว่าตอนนี้มันต้องจองข้ามปีส่วนมาก
หมายถึงต้อง อ๋อหมายถึงน้องคิวน้องหรือ
ใช่
คิวทันเดอร์โดม
คิวธันเดอร์โดม
อ๋อใช่คือ
เราเช็คไปแล้ว
เช็คไปแล้วปรากฏว่านี่ผมก็ว่าผมเช็คเร็วแล้วนะคือเราไม่มีความรู้ตรงนี้เนาะพอเช็คไปปรากฏว่ามันมีของบริษัทใหญ่ของเราของ
อ่า
จองไว้
ประเทศไทยครับจองไว้ก่อนเป็นเป็น
คือเราไม่รู้
list หนึ่งถ้าเกิดเขาสละสิทธิ์ก็จะเป็นเรา ครับ
อ๋อแต่คือยังไงเฮียก็ยังจะสู้ก่อนขออยากได้ที่นี่
ถ้า ใช่แต่ก็ต้องมองอย่างอื่นรอด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ารอนี้ไม่ได้ปุ๊บพอไปถึงเวลานั้นมันกระชั้นชิดแล้วไม่ได้
อ่า
เป็นเรื่องเลยครับ
อ่ะ
ครับ
เฮียมากับมากับวงที่ได้ทำกับพ่อโจ
ครับ ครับ
ได้แล้วได้แบบเรียกว่าอะไรนะถูกจองคิวตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะที่วงยังไม่ได้เปิดเลยรู้สึกไงบ้าง
เอารู้สึกรู้สึกดีใจ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คิว มันเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ด้วย
อ่า
ซึ่งปกติวงเราเรารู้เพราะเราทำวงมาก่อน
อ่า
การที่จะหาสปอนเซอร์ให้เชื่อในความน่าเชื่อถือของวงเนี่ย เรื่องยากมาก
อืม
อีสานนครศรีปีที่สองเลยนะครับ ถึงจะถึงจะมีโอกาสสปอนเซอร์เข้า
อ่า
แรก ๆ นี่ขายแบบ ขายยังไงคนก็มีความรู้สึกว่ามันวงใหม่อ่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ยพอเปิดปุ๊บสปอนเซอร์ say yes เลย
อืม
เราอันนี้ยิ่งกว่าคิวงานอีกนะ แล้ว
อ่า
ลองสองมาคิวงานตามมาอีก มันเหมือนกับมันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณทำเถอะ
อืม
เนี่ยฮะ เลยไม่ลังเลเลย
เนี่ยแต่แต่มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานเราคุยกันมันยังไม่เต็มสองร้อยห้าสิบเลยนะวันนี้ได้ข่าวว่าเต็มแล้ว
อ่า
อ๋ออันนี้หมายถึงอีสานนครศรีใช่ไหมฮะ
อีสานนครศรี
อ่า
อันนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ที่แบบแฟนคลับจะเป็นจริง ๆ แล้วอีสานนครศรีเนี่ยโตได้เพราะแฟนคลับเลยนะเอ่อคุณภาพเราไม่ต้องพูดถึง เราจะคือเฮียจะมีนิสัยไม่ค่อยได้อวยทีมงานเท่าไหร่
อืม
อันนี้พูดกันตรงๆเนาะเออไอ้เรื่องคุณภาพเราเรามีเกณฑ์อยู่แล้วต้องมาตรฐานเนาะแต่ว่าสิ่งที่เป็นกระบอกเสียงให้เราดีที่สุดอะคือแฟนคลับ
อ่า อ่า
แฟนคลับแล้วก็โซเชียลทั้งหมดที่ทำให้เจ้าภาพปกติคนที่มาดูในกรุงเทพเนี่ยก็จะบอกกับญาติตัวเองที่ต่างจังหวัดว่าจ้างวงนี้นะวงนี้นะอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นทุกเสียงที่ที่ทางแฟนคลับบอกให้เจ้าภาพจ้างเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดตรงนี้ ก็คือ สองร้อย คิวงานแล้วตอนสองร้อยห้าสิบ คิวงานแล้วครับเมื่อวานยัง สองร้อยห้า
อ่า
อยู่เลยเพิ่มมาอีก
เออ
สี่สิบ คิวงาน <laughs> ปรากฏว่าไม่ต้องพักแล้วฮะ
เออ
<laughs> น้องๆไม่ต้องพักกันแล้วครับครับ
ไปมูที่ไหนมาหรือเปล่าเฮียทำไมแบบ
เออ
ยิ่งปังขึ้นปังขึ้นในวงในในในวงการหมอลำ
เอ่อ
เรตติ้งก็แว่วๆมาว่าอันดับหนึ่งของช่องในรายการของเราคิวงานก็เริ่มเต็ม
อ๋อ อัน อ๋ออันนี้ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเอ่อหมอลำไอดอลใช่ไหม
อ่า
อันนี้คือแบบโอ้ยมันภูมิใจนะมันรู้สึกแบบเออนี่แหละเราเราได้คำเราทำเราหาคำตอบ
ข่าวลือข่าวลือ
เอาเลย
เออ
ข่าว
เอาเลย
ข่าวเลยใช่ไหมฮะ
ลือ
เออ
เราได้เราหาคำตอบกับสิ่งที่เราทำให้ทุกคนได้เข้าใจแล้ว ไม่ต้องมายืนอธิบายทีละคน
เออ
เพราะว่าเวลาอธิบายเอคนนี้ไปก็ตีอีกความหนึ่ง
เออ
อธิบายคนนึงก็ตีความหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือผลงานดีกว่าครับ
เรตติ้งเป็นตัวการันตีผลงาน
อะไรนะ
เรตติ้งเป็นตัวการันตีผลงานใช่ไหม
ใช่ครับเรตติ้งเป็นตัวการันตีผลงานครับก็ก็ต้องขอบคุณทีมงาน Workpoint เนาะทุกคนเขาคือจริง
เออ
ๆ แล้วเขามืออาชีพอยู่แล้วแหละ สุดยอด
ไม่เฮียเรตติ้งมันก็ส่วนหนึ่งมันมีมูบ้างไหมขอขอขอใดๆเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
เฮียไปมูที่ไหนพาไปด้วยได้ไหมคะ
มีมูบ้างไหมเราเป็นคนเรื่อง
เออ
ผม
นี้ไหม
ถ้าถ้าคำว่ามูของผมเนาะหนึ่งหนึ่งเลยเราก็ต้องมีสิ่งที่เราศรัทธาอยู่แล้วล่ะเนาะเราเราศรัทธาพ่อแม่
เออ อืม
แล้วก็ทุกวงที่ผมไปผมจะไหว้พระของทุกวง
อืม
เพราะว่านั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือศูนย์รวมใจของเขา
อืม
เราต้องเคารพเพราะเราไปเข้าไปบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วทุกที่คือผมไม่ผมไม่ได้มีอะไรเป็นหลัก
อืม อืม อืม
ว่าต้องอันนั้นอันนี้แต่ทุกที่ที่ผมไปผมจะรู้ว่าทุกที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมด
อืม อืม
เออ
ผมจะไหว้ทุกที่
อืม
แต่ใดๆเลยก็คือวันนั้นไปไปสัมมนาแล้วเจอพี่เอ่อพี่ปืนเนาะเอ่อมือกลองของเอ่อบิ๊กแอด คำนี้ผมชอบมากเลย อะไรก็ช่างถ้าทำด้วยความรักความศรัทธา
เออ
นั่นแหละ เออแล้วมันก็เออนั่นแหละคำนั้นแหละ
เออ
ผมผมไม่ทุกคนอาจจะบอกเออรักจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เนาะแต่สองปีมาแล้วอ่ะผมก็ไม่ถอยอ่ะ
เออ อืม
แล้วผมก็ยิ่งทำผมก็ยิ่งรู้สึกรัก
อืม
ยิ่งยิ่งมีความสุขยิ่งยิ่งศรัทธายิ่งอยากให้มันยิ่งใหญ่อยากให้ทุกคนได้ภูมิใจกับมันนะฮะอืมเนี่ยแหละครับ
อืม อันนี้อัปเดตของ
อันนี้คือสิ่งที่ผมมู <laughs> ครับ
หมอลำไอดอลอีกเรื่องหนึ่งคือเฮียจะพาของแต่ละทีมในการที่จะไปขึ้นเวทีของแต่ละวงใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อใช่ครับใช่อันนี้เป็นเอ่ออยู่ในของเอ่อรายการอยู่แล้วครับที่จะต้องไปทำเบื้องหลังพาน้องไปไปทดลองงานจริงเพราะว่ารายการหมอลำไอดอลเราต้องการหาคนที่เป็นหมอลำจริงๆที่เป็นรุ่นใหม่ดังนั้นการที่แบบบางเราไม่รู้หรอกเพราะว่าหมอลำมันวิถีชีวิตมันไม่เหมือนศิลปินปกติ
อ่า อืม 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 อืม
เขาอาจจะคาดฝันว่าเออเฮ้ยคงไปเป็นเหมือนดาราช่องปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาต้องได้รู้ว่าหมอลำจริงๆคือต้องไปอยู่ในหลังฮ้านแบบนี้ใช่คุณจะได้เข้าใจ
อืม อยู่อย่างนี้แบบอย่างนี้ อืม
คุณจะได้รู้สึกว่าเอ่อการที่จะเป็นหมอลำเบอร์หนึ่งหรือคนที่มีคนรักอย่างทุกวันนี้อย่างท็อป
ใช้ชีวิตยังไงทำยังไง
หรือใครอย่างเงี้ยเออเขาเป็นยังไงกัน
อืม
คุณจะได้ภาคภูมิใจมันครับ
ไปทุกวงใช่ไหมคะเฮีย
ทุกทุกทีมไปทุกวงครับใช่
ทุกทีมณตอนนี้ที่ไปแล้วเป็น
ตอนนี้ที่ไปแล้วมีสาวน้อยที่มาหมอชิดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นของปฐมที่โคราชครับแล้วก็จะมีใจเกินร้อยแล้วก็จะมีระเบียบตามมาครับ
อ่าสาวน้อยอ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
ครับผม
อ่ะฝากฝากเฮียฝากหน่อย
ฝาก
ฝากหน่อยฝากทุกอย่างเลย
ฝากฝาก
ฝาก
ช่องตัวเองด้วย
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย <laughs> เฮ้ย
ช่องตัวเองด้วยโดยเฉพาะช่องตัวเองด้วย
ช่องตัวเองนี่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเออ YouTube คือแบบอันนี้ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าไม่เคยครั้งแรกในชีวิตเนาะปกติอาจจะมีคนเคยเปิดให้แต่ผมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยบอสโจทำให้แล้วก็มันขึ้นเร็วมากสองวัน
อ่า สามหมื่นยังเฮีย
สามหมื่น คนติดตามเงี้ยครับเอ่อเฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากด้วยแล้วก็เอ่อหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละครับที่อยากให้ทุกคนเอ่อสนใจมันเพราะว่ามันเป็นขนาดกลางที่จะทำให้ต้นทุนหรือใดๆอย่างให้มันไปได้ง่ายขึ้นคนที่อยากดูหมอลำจับต้องถือจับต้องได้ง่ายครับแล้วก็รายการหมอลำไอดอลครับเป็นรายการหมอลำที่ต้องการให้คนที่ไม่เคยดูหมอลำเลยรู้จักหมอลำได้รู้จักครับแล้วก็สำคัญสุดเลย ปากท้องของอีสานนครศิลป์นะครับเป็นวงที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมีงานทำฝากอีสานนครศิลป์ปีสองไว้ด้วยนะครับ
เออ ขอบคุณค่ะเฮีย